เฮ้เฮ้เฮ้ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ เราอยู่บ้านพักตากอากาศของพี่แต่ค้่ะ
โอ ยอะไรจะขนาดนั้น
เป็น
อะไรชีวิตเล่นสกีน้ำแข็งได้ไหม
จ้าเล่นสกีในทะเลสาบเลย
นี่คือรถมาม้าใช่ไหม
จ้ามาม้าแกก่อไฟไว้ให้เรียบร้อยนะ
เลิศ
กลัวเราหนาวดูสิเห็นไหมควันไฟมันออกมาน่ะ นี่
อุ้ย
มีบลูเบอร์รี่ด้วย
มีบลูเบอร์รี่ด้วย ปาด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 พ่อแม่พี่น้อง
นี่ นี่
ใต้ท้องน้อยเท่าจักรพันธ์ ดำปื้อว่ามันมือปืน
เลยทั้งหลังเลย
ฮะ
ยกให้ควานทั้งหลังเลย
บ้านผมจริงๆเหรอเนี่ย
ดูข้างหน้า
โอ้
ทะเลสาบภูเขา
โอ้นี่มัน นี่ช่วยหยิกผมทีช่วยหยิกผมด้วย
มานี่เลิก
Ja, ta på deg på bena, skal vi.
ได้ยินว่ากีตาร์อยู่
ไม่แกบอกว่าไม่ต้อง ออก
Vi går bare tvers igjennom. Jeg driver og rer opp senga.
ว้าว
เย็นมากเลยพี่ฟานขอบคุณครับ
แกขอไฟแล้วแกขอไฟโอเค
Jeg må bare se, men jeg rer opp.
นี่คือห้องนอนของพวกเราคืนนี้
ห้องนอน
ว้าว ไหนหลังไหนที่จะให้ผมอ่ะพี่
นี่ไง
หลังนี้ที่จะให้ผมใช่ไหม พี่น้องครับ นี่
อุ้ย
ผมไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเนี่ย
ตาฝาด
ผมไม่ได้หูฝาดไม่แต่กี้พี่แต่บอกว่าจะให้ยกบ้านหลังนี้ให้พี่
นี่ไงนี่เตียงนอนบ้าน
อ๋อเหรอ
Du, bamsen er fra Trysil.
อุ้ยนาที
เธอดีใจกับพี่ไหมเนี่ย เธอดีใจกับพี่ไหม
ดี
บ้านฉัน ที่ฉันทำบุญมาด้วยอะไรกันเนี่ยฉันถึงวาสนาฉันถึงได้ดีขนาดนี้ อ๋อนี่ของจริงแล้วไม่มีเจ้าของบ้านมาไล่ละ
ถ่ายตอนถึงเลย
ตัดสั่งเลย ว้าว
เอาปลามาเลยเอาปลาเอาข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมาจี
เออ
ขอยอแค่แหงมันเป็นขอยอแค่แหง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
วันนี้วันอังคารใช่ไหม
เห็นบลูเบอร์รี่ว่าได้สาวอันนี้
รสชาติมันแบบ ออกแบบว่า อมเปรี้ยวๆหน่อยๆ เขาเจะบอกว่าแพงพร้อม
เสียดายมื้อนี้ซุมเฮาบ่ได้พัก เพราะว่าต้องฟ้าวเก็บของมื้ออื่นต้องออกเดินทาง
พรุ่งนี้
แอนแอนแอน
พรุ่งนี้บินกลับไทย แลนด์แล
bye bye แล้วเด้อ้พ่อแม่พี่น้อง
ว
คนไทยในยุโรป
ค่อยมาปีหน้าเดี๋ยวพี่ยกให้
โอ้ยเสียดายจังเลยวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา
เออ
มีอะไรดีๆเยอะ
จะมานอนเมื่อไหร่ก็ได้ยกให้จะบินมาจากเมืองไทยมานอนที่นี่เลยก็ได้นะ
เลิศมันจะดีนะครับ
มันจะดีเหรอ
<laughs> ไม่ปฏิเสธ
เออจะดีเหรอ
<laughs>
เอายกมือก่อน
เย้
มันไส้ มันไส้ พอแล้วหลังหัก อิจฉา
ว้า
อิจฉาอยู่ในกล้อง
วว้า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 ว